นี่ยังใส่หัวดุกดิก
อืม ตัวนี้นอนกิ้ง
ดู ตัวนอนกิ้ง ตัวนอนกิ้ง
ปล่อยไป
ไม่ แพ้ครับแพ้พี่ มีรถจี้หลังเราอยู่ป่ะ
ไป มีตั้งหลายคัน เพียบเลยรถ อ่ะไปซ้ายบ้าง
รู้สึกเราไปอยู่หน้ากระบะ น่าจะดีกว่า
อ่ะแคนาดาเหรอ
เฮ้ยกำลังอึอยู่ นั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เห็นยัง อ๋อเห็นตะก้น
นี่
อันเนี้ยเหมือนหมีที่มันกินปลาแซลมอนเลยอะ
หมีกริซลี่อ่ะ
นู่นตรงนู้นเดินไปนู่น
โดนต้นไม้บัง หมีแคนาดา Canadian black bear เห็นอยู่สองตัว แต่ไกลมาก
อืมนี่มาแล้วมาแล้ว เดินมาแล้วไม่มา อยู่ในถ้ำ
มัน
มาแล่้ว
นี หมีแคนาดา
มันก็เดินไปที่เดียวกัน
แต่ดูตัวไม่ค่อยใหญ่
อืม ขุดหาอะไร
หา รังผึ้งเลย
ต้องปีนไม่ใช่รังผึ้งอะคุณ คุณมันมา อืม เสียง อืมตัวนู้นเดินอยู่ไกลๆ
โอ้ตัวนี้ก่อน
เห็นไหม
ตัวนี้มันใกล้
อ๋อตัวนู้นมันเดินมาทางนี้ อ่ะเดิน
อ้าว
นี่มาแล้วสองตัวอุ้ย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 วิ่งวิ่งวิ่ง
นี่ หมีแคนาดา
แต่หน้าตามันเหมือนหมีนั่นน่ะ
หรือว่า Canadian Black Bear
อุ้ย
สะดุด
ไม่ใช่มันทำเหมือนไล่อ่ะ ไล่ตัวไปนะนี่มาแล้วมาแล้ว มันเล่นกันมันทะเลาะกัน
นี่โดนต้นไม้บัง
อืม นี่มาแล้ววิ่ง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 เหมือนทะเลาะกันมากกว่า
นี่
เหมือน อย่ามายุ่งกับฉัน
นี่เอาเปล่าเอาเปล่า
หรือจะไฟหรือจะไฟ เรามีอยู่แค่สองตัวจะไฟกันทำไม ยอมฉันดีกว่า
นั่นนั่นนั่น มันจะไอ้นั่นกันหลายทีแล้วก็ยังไม่นั่นเลยที นี่ นั่งนั่ง
<laughs> อ๋อนางนึกว่าอืออีกเหรอ
นั่งนั่ง ถ่ายจากมุมนี้นี่นกมันจะดูใหญ่กว่าหมีแต่ความจริงหมีมันใหญ่มากหมีมันอยู่ไกล ไอ้ตัวซ้ายมันจะดูตัวแดงๆกว่า เห็นที่มันมีคลิปทำตลกๆชอบทำหมีเต้นแล้วก็เอาเพลงประกอบ
อืม เมื่อก่อนเนี่ยที่เราไปที่ไหนอะที่มันหมีมัน
เนี่ยตรงนี้นั่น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 เอาแล้วเอาแล้ว
ยิง
แล้วก็หยุด
น่าเครียด
คุมเชิงกันมากมาย นี่ออกกันจริงๆเลยใช่ไหม
อืม
อยากออกเมื่อไหร่ก็ออก เหมือนชอบเพชรเลยตัวหน้า
อืมอืม
มาแล้วมันจะมากินนกเปล่า จะมากินนกเลย เนี่ยตรงนี้ชัดสุดละแป๊บนึง ลงน้ำเปล่าลงน้ำเปล่า ลงน้ำเปล่า ขอให้มัน ลื่นลงมา
น่าจะลงแหละดูแล้ว
ลงเปล่า
แกจะกินน้ำนี่
นี
่
โอ้
ลงนะ
ตอนแรกนึกว่าลึก นี่ ขออย่างเงี้ยช็อตเด็ดช็อตเด็ด นี่ เล่นน้ำสงกรานต์สงกรานต์ หมีว่ายน้ำจอกแหน <laughs> รอมันขึ้นมาแล้วมันจะดูว่ามันเป็นจอกแหนป่ะ นี่โอ้ยชิลมาก บอกเลยจะมาสู้ทำไมเนี่ยลงน้ำดีกว่า หมีเล่นน้ำ เดี๋ยวตัดได้เป็นหนึ่งคลิป อ้าวต้นไม้บัง <laughs> จอกแหนเต็ม <laughs> หมีย้อมสี
โอ้ยสะบัดขน
สะบัด รู้ความมันก็รักสะอาดนะ
นี่แต่ตัวนี้ตัวนี้กำลัง
นี่จอด นี่ก็ดูตัวนี้อยู่เล่นน้ำ นี่ เฝ้าคอยใครสักคน สะบัดสะบัด
ยกขึ้นนิดนึงให้มันไม่เห็นเสา อืม
เหมือนโยกโยกอยู่
แหนติดเต็มปากเลย
อืม
สะบัดสะบัดสะบัด
มันเริ่มไม่สบายตัว
นี่ไงไปตัวนั้น
ตรงนี้เราก็หมดแล้วจ้ะ
ไม่รู้
มันยังมีสัตว์อะไรที่ดุร้ายได้อีก
หมดแล้ว
หมาจิ้งจอกไงเออ
เนาะ
ไม่รู้ก็
ไฮยีน่า
เอออาจจะมีก็ได้
เป็นแอฟริกาแบบไฮยีน่า เอายัง
อ่ะโอเคไปเลยก็ได้
นี่ถ่ายตัวหน้า
ไกลไป
ก็ถ่ายไปแล้วไง เราจะไป ตัวนั้นมันรอเราอยู่
อ่ะ ตามคำเรียกร้อง เออ
หมีควายมันรอเราอยู่
นี่เป็นสายพันธุ์เลย
หมีควาย
เออใช่ใช่หมีควายท่าทางมันดุน่าดูเลย นี่หมีควายมาต้อนรับ ตัวเดียวเหรอโอ้
ตัวใหญ่เนาะ
เออ หน้ากลม
กลมตรงไหน
กลม แผงคอเป็นตัววีเปล่า
ใช่
ใช่แน่นอน
มีชัดเจน
นี่ น่ารักอ่ะ เหมือนหมาที่บ้าน
อืม
แต่ถ่ายตรงนี้ใช่ไหมตรงนั้นไม่ได้
ได้เดี๋ยวเราจะไปให้เขาไปก่อน
ต้นไม้บัง โอ้ต้นไม้บัง ต้นไม้บัง
โอ้ยทำลายยืด
เออชัดสุดละอันนี้นี่นี่นี่ตรงเนี้ยเนี่ยแพะถ่ายเลย เปิดหน้าต่างก็ได้
ไม่เปิดเปิดเลยล่ะ สะท้อน
น้ำลายยืด <laughs> เธอถอนเสื้อ
สะท้อนเสื้อแบบกลายเป็นหมีใส่เสื้อลายจุด
เออ ไม่ต้องมาอย่างเมื่อกี้ละเออ
โอ้ ยมันสะท้อนนี่
นี่ หมีควายแต่ถ่ายมุมนี้ไม่เห็นคอวี ไม่เป็นไร
อย่างน้อยเราก็จะเห็นว่ามันยิ่งใหญ่ อุ้ย นี่มันตัวใหญ่โอ้ยสะท้อน หันมาทางนี้หน่อยสิ
วางบนแขนไอ้วางบนขาดิ
เปล่า มันไม่ขยับเลย
เคาะกระจกนะ
โอ้ยอะไรล่ะ เดี๋ยวมันก็กระโจนฝ่า รั้วออกมาทำไง
หันมาหน่อยพี่
อ่ะนอนไปเลย
ตุบตับตุบตับ
นอน
โอ้
โอ้ย
<laughs>
นอนแล้วอ่ะหลับแล้วอ่ะ นอนริมน้ำจะได้เย็น
นี่ ดูเหมือนหายใจเหนื่อยอยู่
ๆร้อนไง
บอกร้อนมาก
เออ
เมษาเมืองไทย
ก็หมีควายมันก็อยู่เมืองไทยอยู่แล้ว อ้าว พอยัง
อ่ะบ๊ายบายนี่ก็คือ ควาย
ควายป่าแอฟริกา